ฮัลโหลสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในเด้อครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่องบูมน้อยแฟมิลี่นะครับผม มาดูนะครับ วันนี้บูมน้อยขายของเหมือนเดิมนะครับ ประมาณห้าโมงครึ่งก็จะไลฟ์สดแล้วนะครับ ก่อนที่จะขายของนะครับ เราก็จะกินข้าวก่อนนะครับผมทุกวันเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกินบ้างนี่ ทอดปลาสลิดสุดสวยครับผม โอ้โห ไข่แบบ อันทะลุทะลวงเลยพี่น้องไข่ทะลุทะลวงครับผม ตอนนี้กำลังทอดปลาลิดปลาลิด มาดูแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่จากไร่ของเราเลยเนาะหมวยไปเก็บบ่
แม่น
พี่หมวยไปเก็บมาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ
ไปส่งพี่หน่อง
แกงหน่อไม้ฝีมือแม่
โว้ย
แม่
เมีย
แม่
แม่ของลูก
แม่ของลูกนะครับ พี่หมวยกำลังทำกับข้าวนะครับกำลังทอดปลาสลิดนะครับผม
อุ้ยลืม
นี่ยังนี่ยังโอ้
ซื้อเอี้ยมมา
โอ้ใส่ผ้ากันเปื้อน
ซื้อเอี้ยมมา ซื้อมาไว้ทำกับข้าวโดยเฉพาะเลยด้วย
นี่แกงหน่อไม้ครับ ทอดไข่พริกน้ำปลานี่ยังนี่
ตับลวกของโอชา
ตับลวกนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ อันนี้จะเป็นผลไม้ที่บูมน้อยจะกินทุกวันนะครับ ทุกเอ่อมันจะต้องมีผลไม้แบบติดไว้ในครัวแล้วก็ในตู้เย็นตลอดนะครับ คือเรากินผลไม้นะครับ ด้วยความที่ว่าคือสมัยแต่ก่อนบูมน้อยเป็นคนที่ชอบดื่ม ชอบดื่มแล้วบูมน้อยแบบสังสรรค์ไหมพี่น้องแล้วบูมน้อยเป็นคนที่สูบบุหรี่จัด เออ แล้วทีนี้ร่างกายเราเลยแบบเขาเอิ้นว่าอย่างไรแบบบูมน้อยต้องการแบบ พยายามที่จะฟื้นฟูอะอวัยวะข้างในให้มันแบบ ทดแทนเวลาที่เอ่อทดแทนที่มันสูญเสียไปกับบุหรี่กับเอ่อแอลกอฮอล์แต่ก่อนบูมน้อยก็ดื่มนะพี่น้องข่อยบ่ได้ว่าข่อยดีเด้ข่อยบ่ได้ว่าข่อยเป็นคนที่ดีเต็มร้อยเด้พี่น้อง เออ แต่ก่อนก็ดื่มแต่ว่าทุกวันนี้คือมีลูกก็พอแล้ว วันนี้ก็ขายปกตินะครับแอดมินเราก็กำลังนั่งทำบัญชี วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มีเสื้อนะครับ ชุดเซ็ตเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เจอกันนะครับ ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวบูมน้อยก็จะทานข้าวก่อนนะครับ วันนี้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่สนับสนุนนะครับ เอ้าคือมืดละบานนี่ เออ มันต้องหาแสงตัวเขาให้ว่าใครหิวแสงอยู่เงืดไหลอันนี้เบื้องหลังก็จะมีไฟสตูดิโอ ไฟสตูดิโอนะครับ มีสองหลอดนะครับเปิดเส้นไปหน่องเดี๋ยวเป็นยางเบื้องข้างนอกก่อนจอยนะครับ แกงหน่อไม้ ใกล้สุกไป
ไปแล้วกำลังเหลืองเห็นมันเนี่ย
กำลังเหลืองโอ้โห ว้าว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 
อ่ะดูดูตีมัน นี่ไง
อับทู
วัวใช่ไหมวัวมันดิบใส่มันบอ
อ่ะ หันหน้ามาทางลุมนะหนึ่งสอง หนึ่ง สองโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งสองอ่ะหันหน้าหนึ่งสองอุ้ยถ่ายไม่ติด
โอ้ย แกล้งกับแกล้งแกล้งผูดแกล้งโพ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะ มากินข้าวกันนะพี่น้องเนาะ
แกงเขา
เอาเสียงอย่างก็เป็นหนังสือ โอเซ่พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยครับพี่น้องฝากอุดหนุนสินค้าบูมน้อยเหมือนเดิมนะครับผมสวัสดีครับ